Live Patch ของ Wuthering Waves 3.0 ที่ผ่านมาทางคูโรเขามีเซอร์ไพรส์อัปเดตอะไรมาให้เราบ้าง ไปชมกัน ขอต้อนรับทุกท่านสู่ Wuthering Waves Patch 3.0 อยู่กับพิธีกร 2 ท่าน คุณคายและคุณเจ ที่จะพาเราไปท่องดูเนื้อหาต่างๆใน patch นี้ปะงั้นเรามาเริ่ม present อัปเดตต่างๆกันเลยดีกว่า ฮะ เริ่มเลยเหรอ ไวจัง อ่ะ ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มเลยนะ Let's go อัปเดตส่วนแรกพื้นที่ใหม่ จะเรียกว่าพื้นที่ใหม่ก็ไม่เชิง เรียกว่าดินแดนดีกว่า เปิดดินแดนใหม่ใน 3.0 Lahai Roi หรือที่รู้จักกันในชื่อ Solaris Extreme สุดขั้วแห่ง Solaris มันคือดินแดนที่ตั้งอยู่ในดินแดนน้ำแข็งโลยาเป็นทั้งดินแดนอันอบอุ่น และอับชื้นใต้ชั้นน้ำแข็ง เพราะการเปลี่ยนแปลงของแกนดาวเคราะห์เลยทำให้ Lahai Roi กลายเป็นเหมือนขั้วโลกของโซลาริสในปัจจุบัน ส่งผลให้ชาวโลยาต้องย้ายถิ่นฐานไปอยู่ใต้ดิน ซึ่งชาวโลยาอาศัยอยู่ในดินแดนแห่งนี้มาหลายชั่วอายุ อยู่ร่วมกับกลุ่ม Space Tech Collective กลุ่มนักวิจัยชั้นนำระดับนานาชาติที่ไม่แสวงหาผลกำไร คอยก่อตั้ง กำกับดูแลประเทศ ภูมิภาค และกลุ่มต่างๆในโซลาริส และจากคำพูดของ Shorekeeper ที่เคยกล่าวไว้ ว่าทุกส่วนใน Lahai Roi นั้น ขณะนี้ถูกปกคลุมไปด้วย Void Storm ทำให้การสื่อสารทั้งหมดถูกตัดขาดจากโลกภายนอก แถม Lahai Roi จะแตกต่างจากดินแดนอื่นๆ ตรงที่ Lahai Roi ไม่มี Sentinel คอยชี้นำทางให้มนุษยชาติ อ่ะ เอาเป็นว่าเนื้อเรื่องคร่าวๆแค่นี้ก่อน เดี๋ยวผมจะพาทัวร์ดูเขตพื้นที่ต่างๆใน Lahai Roi ที่แม่งมีเยอะอย่างกับดอกเห็ดสำรวจกันตาแฉะแน่พวกเรา จุดหมายแรกที่เราต้องมาถึงคือ สถาบันสตาร์ทอชมหานครแห่งการศึกษาที่ก่อตั้งโดยกลุ่ม Space Tech Collective แหล่งรวมความรู้ที่จะถูกแบ่งปันกันอย่างเสรี เป็นดั่งเมืองแห่งการศึกษา ที่ผสานรวมวัฒนธรรม สถาปัตยกรรมหลายรูปแบบรวมเข้าด้วยกัน สถาบัน Star Torch ยังเป็นที่รู้จักในอีกชื่อคือ สถาบัน Resonator เพราะในสถาบันนี้ได้รวบรวมเอาเหล่า Resonator ชั้นนำจากทั่วโลกมาอยู่ร่วมกันณที่แห่งนี้ มีสิ่งประดิษฐ์ต่างๆจากฝีมือของเหล่านักเรียนและอาจารย์อยู่ทั่วสถาบัน มีหลักสูตรภาควิชาที่หลากหลาย ทั้งหลักสูตรทั่วไปจนถึงหลักสูตรเฉพาะทาง แถมยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ใช้เยอะแยะ เช่นห้องพยาบาล ลานฝึกซ้อมต่อสู้ ห้องสมุด ลานจอดรถ โรงอาหาร ตลาดนัด และอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งผมเชื่อว่าน่าจะมียันหอพักนักศึกษา ลองออกมานอกเขตสถาบันกันสักหน่อย เราจะพบกับเขตธรรมชาติ ลักษณะเป็นป่าไม้อุดมสมบูรณ์ พื้นที่แห่งนี้คือป่าบิยาร์ดเป็นที่อยู่อาศัยของพวกชาวโลยาในนี้เครื่องจักรและพืชพันธุ์ธรรมชาติอาศัยอยู่ร่วมกัน มีซากปรักหักพังของอารยธรรมโบราณหลงเหลือรอให้เราไปสำรวจ ไปค้นคว้าหาเรื่องราวประวัติศาสตร์ของมัน รวมถึงความลับบางอย่างที่รอให้เราไปขุดค้นกันเองในที่แห่งนี้ อีกพื้นที่หนึ่งที่จะขอนำเสนอเป็นของแถมคือ สถาบันวิจัย ก่อตั้งโดย Space Tech Collective เจ้าเดิม สถาบันรูปวงแหวนเชื่อมต่อกับศูนย์กลางขนส่งดวงดาว ตั้งอยู่บนยอดดาบขนาดใหญ่ สูงจนสามารถมองเห็นพื้นที่ของ Lahai Roi ได้ทั้งหมด โดยที่นี่เขาจะเน้นไปทางการวิจัยเป็นหลัก และการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีขั้นสูง และยังมีสถานที่อื่นๆอีกเพียบที่ผมพูดไม่หมดหรอก ให้แต่ละท่านไปสำรวจด้วยตาตัวเองดีกว่า ต่อไปจะเป็น quest เนื้อเรื่องหลักใน 3.0 บทที่ 3 ตอนอาราพบท และ quest บทที่ 3 ตอนที่ 1 จะเปิดให้เล่นในวันที่ 25 ธันวา เกริ่นนำนะครับ ใน 2 quest นี้โลเวอร์จะได้เดินทางผ่านอุโมงค์อวกาศเข้ามาถึง Lahai Roi และเริ่มต้นชีวิตในรั้วโรงเรียนณที่สถาบันสตาร์ทอชแต่อย่าลืมว่า Lahai Roi ในตอนนี้ถูก Void Storm ปกคลุมกลืนกินอยู่ เราอาจจะได้เจอภัยพิบัติอันตรายบางอย่างก็ได้ในอนาคต อันต่อมา quest เนื้อเรื่องหลักบทที่ 3 ตอนที่ 2 จะเปิดให้เล่นในวันที่ 15 มกราคม 2026 quest นี้จะพาเราไปยังสถาบันวิจัยของ Space Tech Collective และพาถลำลึกเข้าไปสู่อาณาเขตของเผ่าโลย่าไปแก้ไขวิกฤตที่กำลังจะเกิดขึ้น อัปเดตยานพาหนะใหม่ใน Lahai Roi เมื่อเรามาถึงสถาบันสตาร์ทอชและลงทะเบียนเรียนเรียบร้อย จะปลดล็อกรถไฟฟ้า สามารถใช้งานเป็นเหมือนเสาวาร์ปไปตามจุดต่างๆได้อย่างรวดเร็ว 2. อุปกรณ์ช่วยพาขึ้นที่สูงได้อย่างรวดเร็ว มาในรูปแบบจุดวาร์ปขนาดย่อม จะมีวางตามจุดต่างๆในสถาบัน และไฮไลท์เด็ดเครื่องมือสำรวจใหม่ มอเตอร์ไซค์สำรวจภูมิทัศน์ใช้ขับขี่ใน Lahai Roi ได้อย่างอิสระแถมยังทำได้หลายอย่างนอกจากเร่งเครื่องไต่เขาก็ได้ ยิงตะขอก็ได้ ขึ้นแท่นจัมป์แล้วแอคท่าเล่นท่าเท่ๆก็ได้ แต่ใส่หมวกกันน็อกด้วยเฮ้ย แต่ละพื้นผิวที่ขับผ่านก็มีเอฟเฟกต์ตอบสนองต่างกัน เช่นบนน้ำ บนพื้นหญ้า เอ๊ะทำไมพัดลมคอมผมมันหมุนดังขึ้นวะ และมีเพลงให้เปิดฟังระหว่างขี่มอไซค์ แต่ผมสงสัยนะครับ ถ้าเราขับมอไซค์อยู่ แล้วอย่างนี้จะเก็บกล่องเก็บของตามทางยังไงล่ะ ไม่ต้องห่วงครับ ดูนี่ ถ้าสงสัยว่าเราจะเก็บของข้างทางยังไงขณะขับมอไซค์เพียงแค่เรากดใช้อุปกรณ์สแกนของ mark ของรอบๆให้ครบ เพียงแค่นี้เราก็เก็บกล่องข้างทางเข้าตัวเราได้ทันที และอีกฟีเจอร์ของมอไซค์เป็นตะขอที่จะช่วยเก็บของรอบๆให้เราได้ ขอแค่เราขับผ่านก็พอ เราสามารถอัปเกรดมอไซค์ได้ ปลดล็อก perk เพิ่มความสามารถให้มอไซค์เพิ่มเติม เช่นโหมด autopilot มอไซค์จะขับให้เราเองไปตามจุดหมายที่เรา mark ไว้ เราสามารถสลับเป็นมุมมองบุคคลที่ 1 ได้ขณะขับ และมีโหมด cinematic ด้วย และที่สำคัญ เราสามารถเชิญตัวละครอื่นๆ มาซ้อนท้ายได้ มีระบบปรับแต่งมอไซค์เปลี่ยน skin แต่งลวดลายให้มอไซค์เราได้ตามใจชอบ หืมหืมและนี่อะไรอ่ะ หรือมันคือ collab ที่เองกำลังจะหมายถึงใช่ไหมคูโรเพิ่ม mechanic ใหม่ในระบบต่อสู้ ชื่อ Orb จูน มันคือหลอดใหม่ที่อยู่หน้าเลือดศัตรูเป็นรูปโล่ จะค่อยๆเพิ่มขึ้นเมื่อตัวละครเราโจมตีใส่ พอหลอดเต็มปุ๊บเลือดมอนจะมีกรอบสีขาวขึ้น ให้เราโจมตีอีกครั้ง หรือไม่ก็ใช้ท่าพิเศษจูน break skill เพื่อเบรกมอนช่วยทำ damage เพิ่มเติม และขัดการโจมตีของมอน ซึ่ง mechanic นี้ใช้ได้กับ Resonator ทุกตัว สามารถไปเช็คได้หลังอัปเดต 3.0 รอรายละเอียดเพิ่มเติมของจูน break skill แต่ละตัวได้เลยนะครับ ฟีเจอร์ใหม่ชื่อ Wave Line เป็นระบบแชทกับตัวละครต่างๆ แถมได้เพจเพิ่มเติม มีเป็นกลุ่มแชทด้วย สามารถปรับแต่งสีพื้นหลังของแชทได้ กิจกรรมถาวรอันใหม่ปฏิบัติการฟื้นฟูศูนย์สังเกตการณ์เราต้องใช้วัสดุพิเศษใน Lahai Roi นำไปก่อสร้าง ซ่อมแซมเส้นทางเครือข่ายต่างๆ ในแต่ละภูมิภาค หลังสร้างเสร็จจะได้ค่าตอบแทนนำไปแลกของรางวัลในร้านค้า และปลดล็อกถนนเส้นใหม่ให้ขับมอไซค์ได้สะดวก มีรางวัลเป็น Phantom Echo อันใหม่ให้แลก และลายมอไซค์ก็มีให้แลกเช่นกัน อีก gameplay หนึ่งที่น่าสนใจในกิจถาวรอันนี้คือ ระบบเปลี่ยนสภาพอากาศ หลังจากซ่อมถนนเชื่อมเส้นทางไปได้สักพัก เราจะปลดล็อกระบบเปลี่ยนสภาพอากาศ สามารถเลือกได้ตามใจเลยว่าอยากให้ท้องฟ้าเป็นยังไง แต่ละสภาพอากาศก็จะเปลี่ยนสภาพแวดล้อมด้วย เช่นฝนตกจะทำให้บางพื้นที่มีน้ำขัง ระดับน้ำเพิ่มขึ้น ระหว่างสำรวจ Lahai Roi เราจะได้เจอกับ gameplay puzzle ใหม่ตามทาง เช่นยืมแรงหุ่นยนต์แถวนั้นในการดีดตัวข้ามพื้นที่ puzzle สร้างของต่างๆจากเครื่องพิมพ์สามมิติขึ้นมา สร้างได้อย่าง standee ตัวละคร โอเคผมสนใจ puzzle นี้ขึ้นมาละ เขต Void Storm ให้เราไป challenge ตบตีมอนแถวนั้น แล้วรับของรางวัลหลังจากชนะมัน quest สำรวจพื้นที่ของ Lahai Roi หรือรู้จักกันในชื่อ quest สีเขียว มี gameplay แปลกใหม่ใน quest เช่นไล่ตบตัวตุ่น ช่วยแต่งเพลงเพื่อปลุกสัตว์แถวนั้น สำรวจแบบมุมมองด้านข้าง และอื่นๆอีกมากมายรอเซอร์ไพรส์เราใน quest สำรวจพื้นที่ Lahai Roi อัปเดตหน้า login เข้าเกมใหม่และเพลงหน้า login อันใหม่ให้เข้ากับธีมของ Lahai Roi เอาล่ะเดี๋ยวเรามาพักเบรกกันสักครู่ นั่งดูโฆษณาของ Lahai Roi กันไปก่อน จะได้เตรียมไปช่วงต่อไปกับข้อมูลอีกมากมายนะครับ โอ้ก็ไม่นึกว่าไลฟ์ของเกม Wuthering Waves มาถึงปุ๊บ จะยัดอัปเดตแต่ละอย่างให้ฟังรวดเดียวขนาดนี้ เดี๋ยวผมขอกินน้ำแป๊บ ดีขึ้นเยอะ มาเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของไลฟ์กับ present ตัวละครใหม่ที่จะมาใน WuWa 3.0 กันนะครับ พบกับ Lynae นักศึกษาปี 2 ที่ฝ่าฝืนกฎจราจรขับรถเร็วเกินกำหนดมาหลายครั้ง ตัวละคร 5 ดาวใช้ปืนธาตุแสง ความพิเศษอย่างหนึ่งของนางคือ ที่รองเท้านางจะติดตั้งอุปกรณ์โรลเลอร์สเก็ตไว้ ช่วยให้การเคลื่อนไหวไหลลื่นคล่องแคล่วมากขึ้น ไม่ว่าจะพื้นดินหรือวิ่งไต่กำแพงก็ตาม ส่วนวิธีใช้เขาจะมีให้สลับโหมดของ skill เปลี่ยนสไตล์การต่อสู้เป็นโหมดโรลเลอร์สเก็ต พูดถึงการเปลี่ยนสไตล์ต่อสู้ ใน 3.0 ได้มีการเพิ่มฟีเจอร์ใหม่ Resonance Mode Switch มันคือระบบเปลี่ยน skill เปลี่ยนสไตล์การต่อสู้ของตัวละครให้เป็นอีกแบบ จะมีให้กดเปลี่ยนในหน้าอัปเกรด skill ให้เราเลือกได้ตามใจเลยว่าจะใช้สไตล์การต่อสู้แบบไหนสำหรับการรับมือกับศัตรูที่แตกต่างกันไป โดย Lynae คือพรีเซนเตอร์ตัวอย่างคนแรกเลยที่จะมีระบบนี้ มาดูความสามารถคร่าวๆของ Lynae กันสักหน่อย เท่าที่ดูทีมงานไม่ได้บอกอะไรเยอะเลย แต่จากที่เห็นคือใช้การโจมตีการกด skill ของ Lynae เพื่อชาร์จหลอด Forte Circuit ของตัวเอง พอหลอดเต็มปุ๊บ skill ต่อสู้ของ Lynae จะได้รับการเสริมพลัง และนางจะเข้าสู่สถานะโรลเลอร์สเก็ตแบบพิเศษ ชาร์จ skill พุ่งไปเตะศัตรูโจมตีและอยู่กลางอากาศทำให้มอนค้างกลางอากาศเป็นต้น ส่วนท่าไม้ตายก็สร้าง damage รุนแรงโยนโคตรกระป๋องสเปรย์และระเบิดสีทนได้ใส่ศัตรูอย่างรุนแรง intro skill ของนางเมื่อสลับตัว Lynae จะเปิดตัวมาพร้อมมอไซค์ที่เพิ่งฝ่าไฟแดงพุ่งชนใส่ศัตรูเป็นการทำ damage ตอนเข้า fight พูดถึงฝ่าไฟแดง ผมได้เรื่องเอาไปฟ้องให้ตัวละครมาใหม่ตัวที่ 2 ใน 3.0 ให้นางฟังแล้ว พบกับ Mornye อาจารย์ขาใสที่สอนวิชาวิศวกรรมศาสตร์ในสถาบันสตาร์ทอชตัวละคร 5 ดาวใช้ดาบใหญ่ธาตุไฟ ในการต่อสู้นางจะใช้ดาบใหญ่ผสมกับสิ่งประดิษฐ์เทคโนโลยีต่างๆของนางเป็นท่าต่อสู้ ทั้งการใช้โดรน ควบคุมโดรนกลางอากาศ ยิง laser strike ดาบใหญ่กี่โมงครับอาจารย์ ทุกการโจมตีจะเพิ่มหลอด Forte ของนาง เมื่อกดใช้ skill อาจารย์ Mornye จะเรียกโดรนมากางเป็น barrier ขึ้นมา สามารถบล็อกการโจมตีของศัตรูและเคาน์เตอร์สวนกลับไป แถมฟื้นฟู HP ให้เพื่อนร่วมทีม เมื่อหลอด Forte เต็ม อาจารย์ Mornye จะเข้าสู่โหมดโจมตีกลางอากาศ เสกสารพัดเทคโนโลยีโจมตีศัตรู และแจก buff ให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วย ท่าไม้ตายอาจารย์ Mornye เรียกโดรนทั้งหมดที่มี ยิง laser beam พร้อมกันใส่ศัตรูทำ damage อย่างรุนแรงอ้ออีกอย่าง เมื่อศัตรูโดนจูนเบรก skill จนติดสถานะจากจูนเบรกอาจารย์ Mornye จะแจก buff เพิ่มเติมขึ้นมาด้วย โดย buff ที่แจกจะแตกต่างกันออกไป เผยหน้าตาตู้กาชาใน 3.0 เฟสที่ 1 จะเป็นของ Lynae 4ดาวจะมีหยางหยาง โยหู และแม่หมอไปจือ rerun จะเป็นตู้คาเทเทียและช็อกโคนาส่วนตู้อาวุธก็จะมีปืนใหม่เป็นประจำตัวของ Lynae ดีไซน์อย่าง gaming แต่จุดน่าสนใจจริงๆ คืออีโมจิที่มีตัวอักษรภาษาไทยขึ้นมา แสดงว่าภาษาไทยมาจริงๆแล้วใช่ไหม ส่วนอาวุธตัว rerun ก็มาด้วย แผนผังกาชาเฟส1ก็จะประมาณนี้สำหรับตู้เฟสที่ 2 จะเป็นของอาจารย์โมนี่4ดาวจะมี ชิเซีย สารหัว และด่านจิน rerun คือออกัสตากับยูโน่ตู้อาวุธเป็นดาบใหญ่เล่มใหม่ของอาจารย์โมนี่และอาวุธ rerun ของออกัสตากับยูโน่ก็มาเช่นกัน แผนผังตู้กาชาเฟส2ก็จะเป็นประมาณนี้ เพิ่มเอ็กโคใหม่ประจำ Lahai Roi ไล่ตั้งแต่คอร์ส1อย่างคอร์ส4แน่นอนว่ามันจะต้องเป็นศัตรูใหม่ให้เราตบใน Lahai Roi และการมาเป็นเซต Sonata Effect ใหม่ให้เรา 3 เซต เพิ่มอาวุธใหม่ทุกประเภทในตู้ถาวร สามารถเลือกหาในตู้ถาวรได้หลังอัปเดต 3.0 โอเคขอพักสักครู่มาดูคาบสอนอาจารย์ Mornye กับเด็กหญิง Lynae ที่นั่งเรียนตามปกติแต่ออดดังปุ๊บหายตัวคนแรกของห้องเลย มาเข้าสู่ช่วงแนะนำกิจกรรมต่างๆกันเลย กิจกรรมแรก Star Torch Racing เป็นกิจกรรมขับมอไซค์บนสนามแข่งกับเวลา หลังแข่งจบจะได้ของรางวัลเป็นเพชรและวัสดุอัปเกรดต่างๆ กิจกรรมต่อไป Lahai Roi Pioneer ทำภารกิจให้สำเร็จและรับของรางวัลไป หนึ่งในนั้นมีภาพพื้นหลังโปรไฟล์ด้วย กิจกรรมถ่ายรูปใน Lahai Roi ไปถ่ายตามจุดที่กำหนด เสร็จแล้วก็มารับรางวัล กิจกรรมโลโลขนส่งใน Lahai Roi กิจกรรมโดน Echo เวอร์ชัน rerun อัปเดตเพิ่มการ์ดใหม่เข้ามา มีรางวัลใหญ่เป็น skin Echo ท้าทายโฮโลแกรมใหม่สู้กับ Dream Raid ใน Lahai Roi ถ้าชนะการท้าทายแล้วจะได้รับเพชรและฉายาใหม่ 2 ฉายา กิจกรรมท้าทายประจำรอบใหม่ในระดับความยากสูง เลือก buff และจัดทีมไปตบตีมอนทำคะแนนให้ได้ดีที่สุดเพื่อรับรางวัลตามเงื่อนไข กิจกรรม Sign of a Silent Star เป็นกิจกรรมแก้ puzzle เพื่อแก้ไข error กู้ข้อมูลที่หายไป และรับเพชรเป็นของตอบแทน ล็อกอินแจกก้อนสุ่มฟรีตามธรรมเนียม ตู้ถาวร 5 ก้อน และตู้ limited 5 ก้อน กิจกรรมบนเว็บไซต์เชิญเพื่อนที่ห่างหายไปนานให้กลับมา จะได้รับเพชรเป็นของขวัญตอบแทน แจกก้อนสุ่มตู้ limited 10 ก้อน และตัวเติมพลังงาน 10 ชิ้น แจกวันที่ 25 ธันวาผ่านกล่องจดหมายในเกม ต่อไปก็ถึงคิวของส่วน Optimize เกมและคุณภาพชีวิตกันละ ใน 3.0 เราสามารถข้ามมาเล่น quest ของ Lahai Roi ได้ทันที สำหรับใครที่ยังติดดอง quest เมืองเก่าๆไว้อยู่ ข้ามมาเล่นก่อนได้เลยไม่ต้องเสียเวลาไล่ทีละเมือง เพิ่มขีดจำกัดเลเวลของ Data Bank เป็นเลเวล 30 และหลังจากอัปเกรด Data Bank อัตรา drop Echo คอร์ส1และคอร์ส3จะเพิ่มสูงขึ้น ปรับปรุงกิจกรรม drop คูณ 2 เราสามารถรับรางวัลรวดเดียว 2 ครั้งในกิจกรรม drop คูณ 2 ได้เลย เท่ากับว่าจะได้รับรางวัลรวดเดียวคูณ 4 จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลากดใช้โควต้า drop คูณ 2 ทีละรอบ อัปเดตระบบเค้กวันเกิดใหม่เริ่มตอนเข้าปี 2026 เค้กธีมใหม่ ปรับปรุง UI ใหม่ เพิ่มตัวละครใหม่ล่าสุด ถ้าลืมรับเค้กวันเกิดเกิน 7 วัน ระบบจะจัดส่งเค้กให้เราอัตโนมัติผ่านช่องแชทตัวละคร เตือนว่าอย่าลืมมารับเค้กด้วย อุตส่าห์ทักแชทมาหา อัปเกรดหน้า UI จัดทีมตัวละคร ให้ภาพตัวละครมีการขยับเป็น Live 2D แล้ว จากเดิมเป็นแค่ภาพนิ่ง ปรับปรุง UI หน้ากิจกรรมให้มองได้ง่ายขึ้น คัดแยกประเภทกิจกรรมให้ และมีเวลาเขาดาวน์หมดเขตกิจกรรมเตือนให้เราเห็น ปรับปรุงการจัดการดาวน์โหลดเฉพาะในมือถือ ผู้เล่นสามารถเลือกดาวน์โหลดคอนเทนต์ได้ขณะเล่น มีการแบ่งไฟล์ตามฉากและเส้นเรื่อง เราเลือกได้ตามสะดวกเลย และเพิ่มฟังก์ชันลบไฟล์ทรัพยากรที่ไม่จำเป็นออกไปได้ เนื้อเรื่องหรือ cutscene ไหนที่เคยดูไปแล้ว สามารถลบไฟล์พวกนั้นออกไปได้เลย และระบบ Frame Gen ที่ช่วยให้ภาพลื่นขึ้นในมือถือ จะเปิดให้ใช้งานรับรองในชิปมือถือมากขึ้น เช่น Snapdragon 8 Elite Gen 5 MediaTek Dimensity 9400 9400 Plus และในอนาคตจะมีเพิ่มมาอีก ส่วนใน PC จะมีเพิ่มเอฟเฟกต์รายละเอียดภาพให้แน่นขึ้น เพิ่มการตอบสนองของภูมิประเทศ เช่นรอยเท้าบนพื้นทราย ต้นหญ้าดอกไม้ขยับตามตัวละครเดินผ่าน รวมถึงตอบสนองต่อท่าโจมตีตัวละครนั้นด้วย เสียงบรรยากาศต่างๆ ออกแบบให้สมจริงยิ่งขึ้น หวังว่า RTX 2060 ของผมจะยังไหวนะ มาของขายครับ ประกาศปล่อย figure ตัวละครฟีบี้ในขนาดสเกล1:7 ภายใต้การร่วมมือกับแบรนด์ Phoenix ประกาศอีเวนต์ Solaris Super Cup Series งาน fan art ที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการใน patch 3.0 อย่างสุดท้ายกิจกรรมบนเว็บไซต์แบบทดสอบสมัครเข้าเรียนสถาบัน Star Torch และได้เพชรด้วยนะ สามารถไปหาเล่นในเพจ Official ได้เลย รวมถึงเพจ Official ไทยเขาก็มีด้วยนะ และที่สำคัญในเว็บนี้มีภาษาไทยเรียบร้อย และนั่นคืออัปเดตทั้งหมดของ Wuthering Waves Patch 3.0 นะครับ เป็นยังไงกันบ้างกับ patch นี้ แต่ผมต้องขอบอกก่อนนะครับว่านี่เป็นคลิปแรกของผมเลยที่ทำเกี่ยวกับเกม Wuthering Waves ถ้าเกิดผมตกหล่นข้อมูลส่วนไหนไป สามารถคอมเมนต์มาเสริมมาบอกเพิ่มเติมได้นะครับอ้อแล้วเรื่องภาษาไทยผมเห็นแล้วนะ ว่ามีเพจ Official ของไทยใน Facebook แล้ว ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีเลยว่าเกมนี้จะมีภาษาไทยแน่ในเร็วๆนี้ แต่จะมาตอนไหนก็รอดูกันไปนะครับ ส่วนผมจะขอฝากเนื้อฝากตัวเป็นหน้าใหม่ในคอมมู Wuthering Waves นะครับรบกวนด้วยนะครับทุกคน เอาละถ้าเกิดเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กด sub กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็รอติดตามรับชมได้เลยสำหรับคลิปนี้ผมขอเตรียมตัวแยกย้ายไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ bye ครับ สวัสดีครับทุกคน ชิบหายแล้วทุกคน ผมว่าผมกำลังจะโดนอาจารย์โมนี่ตกว่ะ